สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศการกินบุฟเฟ่ที่ The Glass House โรงแรมอีสติน แกรนด์ สาทรค่ะ โรงแรมนี้เดินทางสะดวกมากๆเลยนะคะ ติดรถไฟฟ้า BTS สถานีสุรศักดิ์เลยค่ะ ลงจากรถไฟฟ้าก็เดินเข้าโรงแรมได้เลย ห้องอาหาร The Glass House เนี่ยจะอยู่ที่ชั้น 5 ของโรงแรมนะคะ กดลิฟต์ขึ้นมาที่ชั้น 5 ก็จะเจอห้องอาหาร The Glass House เลยค่ะ วันนี้มากินบุฟเฟ่ต์มื้อเที่ยงนะคะ แนะนำว่าถ้าจะมากินบุฟเฟ่ที่ The Glass House เนี่ยให้โทรมาจองโต๊ะไว้ก่อนล่วงหน้านะคะ และช่วงนี้นะคะ New Normal ของการกินบุฟเฟ่เวลาที่เราเดินไปที่ลายอาหารเนี่ยเราไม่ต้องหยิบตักอาหารกินเองนะคะ จะมีพนักงานหยิบจับให้เราเรียบร้อยเลยค่ะ เพียงแค่บอกพนักงานนะคะว่าจะเอาจานไหนชิ้นไหนพนักงานก็จะตักให้เราค่ะ บุฟเฟ่นานาชาตินะคะ มีหลากหลายให้เลือก อยากจะกินอาหารชนชาติไหนก็เลือกได้เลยค่ะ รวมถึงซีฟู้ดด้วยนะคะ หอยกุ้งนี่เขามาวางให้ตลอดเวลาเลยไม่ขาดเลยนะคะ ของคาวของหวานผลไม้ไอศครีม ครบค่ะ บุฟเฟ่ที่นี่ราคารวมน้ำเปล่าแล้วนะคะ แล้วก็ยังมีน้ำสมุนไพรด้วยค่ะ วันนี้ที่ออกไปจะเป็นน้ำมะตูม หยิบได้เลยค่ะ อยากจะดื่มกี่แก้วก็หยิบได้เลย เดินมาส่องลายขนมหวานนะคะ เพราะเป็นคนชอบกินขนมหวาน ขนมหวาน ขนมเค้ก ขนมไทยๆ เยอะมากๆเลย แล้วก็ล้วนแล้วแต่น่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ ตรงนี้เป็นซาลาเปานะคะ กุ้งเทมปุระ ที่นี่สะอาดมากๆนะคะ บนโต๊ะนี้ก็คือมีแอลกอฮอล์เจลให้เราเรียบร้อยเลย มากินแล้วรู้สึกสบายใจค่ะ ไม่ว่าเราจะชอบกินอาหารชนชาติไหนนะคะ ที่นี่มีทุกอย่างจริงๆ กินข้าวหวานไอศครีมนะคะ วนไปไอศครีมที่นี่อร่อยมากๆเลย น่ากินไหมคะ หอยกุ้งจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ กินอาหารที่นี่รู้สึกได้ถึงความสดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยหรือแม้แต่ผักนะคะ ผักก็สดมากๆเลย ใครชอบกินสปาเกตตี้เลือกเส้นได้เลยค่ะที่นี่ว่าจะเอาสปาเกตตี้เส้นไหนให้เขาผัดแบบไหนนะคะ แจ้งพนักงานได้เลย ผัดให้เราสดๆใหม่ๆเลยค่ะ หรือถ้าอยากจะกินซุปนะคะ กินซุปร้อนๆ วันนี้มีซุปเยื่อไผ่ ใครชอบกินอาหารไทยๆ ยำน้ำพริกนะคะ ที่นี่ก็มีค่ะ ซุปข้าวโพด ตามมาด้วยขนมหวานไทยๆนะคะ ลอดช่องน้ำกะทิ ขนมชั้นฝอยทองขนมเยอะมากค่ะ นี่ไอศกรีมนะคะ ตบท้ายด้วยผลไม้ เหลือบมาเห็นแก้วนี้สีสันน่ากินมากๆเลย โอ้โห หยุดไม่ได้เลยนะคะ ต้องกินอีกแล้ว อร่อยมากๆค่ะที่นี่ ของเยอะมาก ตบท้ายด้วยกาแฟนะคะ ชากาแฟฟรีค่ะ ห้องอาหาร The Glass House โรงแรมอีสติน แกรนด์ สาทร มีโอกาสแวะเวียนมากินนะคะ รับรองว่าจะต้องประทับใจเหมือนที่โอประทับใจเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชมกัน สวัสดีค่ะ